สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบช่อง Modern Law Academy กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ถึง มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ผู้ใดเพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษ หรือรับโทษน้อยลง ทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหาย หรือไร้ประโยชน์ ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้กระทำคือบุคคลใดก็ตามที่มี เจตนา เพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ หรือให้รับโทษน้อยลง การกระทำคือทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ เช่น นำรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการกระทำความผิดไปแอบซุกซ่อนไว้ ถือเป็นการช่วยซ่อนเร้นพยานหลักฐานในการกระทำความผิด มีความผิดตามมาตรานี้ค่ะ และคำว่าซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิด อาจจะเป็นพยานบุคคลก็ได้ เช่น จ้างให้พยานเบิกความเท็จเพื่อช่วยจำเลยเป็นการทำลายพยานหลักฐานได้ค่ะ หรือพยานวัตถุ เช่น ช่วยเอาศพ และทรัพย์ของผู้ถูกฆ่าไปฝังและถ่วงน้ำ ขุดดินที่เปื้อนเลือดเอาไปทิ้งน้ำ พยานเอกสารก็เช่น เผาทำลายเอกสารการฉ้อโกงเป็นต้นค่ะ องค์ประกอบภายใน ของมาตรานี้ นอกจาก เจตนาธรรมดาแล้วผู้กระทำยังต้องมีเจตนาพิเศษเพื่อ จะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง ถ้าการกระทำเพื่อช่วยตัวเอง มิให้ต้องรับโทษไม่เป็นความผิดตามมาตรานี้ แต่เป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งสี่สอง ค่ะ ตามฎีกาที่ สี่หกสี่ทับสองสี่เจ็ดแปด เป็นต้นค่ะ และคำว่าแม้ผู้อื่นจะได้ประโยชน์ไปด้วย จากการที่จำเลยช่วยตัวเองก็ไม่ถือว่าจำเลยกระทำไปเพื่อ ช่วยผู้อื่นก็ไม่ผิดตามมาตรานี้ค่ะ ดูได้ตามฎีกาที่ เจ็ดแปดหกทับสองห้าสองสอง มาตรา หนึ่งแปดห้า ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดที่ได้ส่งไว้ต่อศาล หรือที่ศาลให้รักษาไว้ในการพิจารณาคดีต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การกระทำในมาตรานี้ก็คือทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหาย หรือไร้ประโยชน์ มีความหมายทำนองเดียวกับมาตรา หนึ่งสี่สอง เป็นแต่การกระทำต่อทรัพย์หรือเอกสารใดไม่ใช่ทรัพย์สินตามมาตรา หนึ่งสี่สอง เนื่องจากจำกัดเฉพาะสิ่งที่มีรูปร่าง ที่ได้ส่งไว้ต่อศาลหรือที่ศาลให้ รักษาไว้ในการพิจารณาคดีเท่านั้น เช่น เอาเอกสารท้ายฟ้องออกจากสำนวนไป หรือแอบฉีกพยานเอกสารตรงข้อความสำคัญ เป็นต้นค่ะ และทรัพย์หรือเอกสารนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ส่งหรือรักษาไว้ในการพิจารณาคดี ไม่รวมถึงหลักทรัพย์ประกันตัวจำเลยที่ส่งไว้ต่อศาล จึงไม่ใช่ทรัพย์ที่จะเป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดี ค่ะ การที่จำเลยแจ้งข้อความ อันเป็นเท็จ ต่อเจ้าพนักงานว่าสมุด ฝากเงินออมสินดังกล่าวสูญหายไปแล้วนำหลักฐานการแจ้งหายไปเบิกเงินปิดบัญชีสมุดหายเลิกฝาก และได้ตามจำนวนที่ฝากไปไม่เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งแปดห้ามาตรานี้ค่ะตามฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สามหกทับสองห้าสามสาม และทรัพย์ที่ศาลสั่งให้ยึดไว้ชั่วคราวก่อนพิพากษาไม่ใช่ทรัพย์ที่ส่งไว้ต่อศาลหรือ ที่ให้ศาลรักษาไว้ในการพิจารณาคดีไม่เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งแปดห้ามาตรานี้ค่ะตามฎีกาที่ เจ็ดสามสามสองทับสองห้าสี่ศูนย์ มาตราหนึ่งแปดหก ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์สินที่ได้มีคำพิพากษาให้ริบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดตามมาตราหนึ่งแปดห้านะคะเป็นการกระทำต่อทรัพย์หรือเอกสารในการพิจารณาคดีแต่ความผิดตามมาตราหนึ่งแปดหกมาตรานี้เป็นการกระทำต่อทรัพย์สินที่มี ที่ได้มีคำพิพากษาให้ริบเช่นศาลสั่งให้ริบรถยนต์ของจำเลย ที่ใช้ในการกระทำความผิดตามมาตราสามสิบสามอนุหนึ่ง จำเลยแอบเข้าไปถอดอุปกรณ์สำคัญออกมาจนหมด ซึ่งคำพิพากษาให้ริบนั้น ไม่จำเป็นต้องถึงที่สุดค่ะ มาตราหนึ่งแปดเจ็ดผู้ใดเพื่อจะไม่ให้การเป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์ที่ถูกยึดหรืออายัดหรือที่ตนรู้ว่าน่าจะถูกยึดหรืออายัดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การกระทำตามมาตรานี้คือทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์มีความหมายทำนองเดียวกับมาตราหนึ่งสี่สองแต่เป็นการกระทำต่อทรัพย์ที่ถูกยึดหรืออายัด หรือที่ตนรู้ว่าน่าจะถูกยึดหรืออายัดเช่นนำทรัพย์ไปจำนองเอาไว้เต็มราคาทรัพย์ตามฎีกาที่ แปดสองเก้าทับสองสี่แปดสาม ขายทรัพย์ที่ศาลมีคำสั่งให้ยึดไว้ หรือผู้ที่ซื้อทรัพย์ หรือผู้ซื้อทรัพย์ที่รู้เห็นด้วยถือเป็นตัวการร่วมในการกระทำความผิด ตามฎีกาที่ สี่เจ็ดหนึ่งทับสองสี่เจ็ดเจ็ด ฎีกาที่ สามหกสองแปดทับสองห้าห้าหก หลังจากทำสัญญาประนีประนอมยอมความและศาลพิพากษาตามยอมแล้ว ก็คือศาลพิพากษาให้เป็นไปตามสัญญาประนีประนอมยอมความสัญญาประนีประนอมยอมความจึงถือเป็นส่วนหนึ่งของคำพิพากษาการที่จำเลยนำ ที่ดินแปลงที่ตกลงยอมความ ให้แบ่งส่วนเท่าๆกันไปจดทะเบียนให้ผู้อื่นเช่ามีกำหนดสิบปี ย่อมเป็นการทำให้เสียหายซึ่งที่ดินแปลงดังกล่าว การทำของจำเลยจึงเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งแปดเจ็ดมาตรานี้ค่ะ องค์ประกอบภายในของมาตรานี้ คือเจตนาธรรมดาตามมาตราห้าสิบเก้าและเจตนาพิเศษเพื่อไม่ให้การเป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล หากกระทำไปโดยสุจริต เช่น ขายทรัพย์ ใช้หนี้โดยสุจริต ตามฎีกาที่ ห้าแปดหนึ่งทับสองสี่หกสาม หรือโอนทรัพย์มรดกใช้แก่เจ้าหนี้กองมรดกไม่ผิดตามมาตรานี้ค่ะ ตามฎีกาที่ เจ็ดเจ็ดห้าทับสองสี่เจ็ดเจ็ด หรือจำเลยกระทำไปเพราะมีคำบังคับของศาล ถือว่าไม่มีเจตนาพิเศษไม่มีความผิดตามมาตรานี้ ตามฎีกาที่ หนึ่งสี่แปดห้าทับสองห้าหนึ่งสาม สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ